สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่นะคะ แถวร่มเกล้าชื่ออะไรคะพี่บอส
จำไม่ได้ละ
Curvy.dining นะคะนะมากับน้องการน้องการกำลังไปถ่ายรูปอยู่นะ เป็นแบบ ออกแนว feel แบบสวนๆหน่อย แล้วก็อยู่ไกล ไกลออกจากเมืองนิดนึงนะคะ อยู่เลยเดอะวอล์กมานะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะ ฝนตกแล้ว แฟบ นะเป็นสวนๆแบบนี้นะคะ วันนี้คือเหมือนฝนจะตกนะ เลยแบบร่มๆ ครึมๆนิดนึงนะ อ๋อ สวยเลย ออกแนวแบบ 60 หรือเปล่า เนาะ เดี๋ยวข้างนี้นะคะ ตรงนี้ลานกิจกรรมทำกิจกรรมได้เลยนะเนี่ยเนาะ
อืม
นี่โห โอเค มาสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างเนาะ
อืม
ออกนอกเมืองบ้างนะ ขับรถจาก บางกะปิแค่ 5 นาทีเองนะ โอเค อ่ะ มีอะไร present บ้างคะ
ความเงียบสงบ
นี่นะคะ เออ เงียบจริง
จะดีนะ
เงียบแล้วก็ อากาศดีด้วย อากาศสดชื่นนะ
ทีนี้ถ่ายรูปสวยนะถ้าแดด
ใช่ใช่เนี่ย ตรงนี้ถ่ายรูปสวย
แต่ถ้าแดดลงอ่ะ
เออ เดี๋ยวมาถ่ายกันนะ
ลืมถ่ายรูปไป
เนี่ย ตรงเนี้ยสวยนะ คล้ายๆแถวบ้านเราปะร้านนอร์มา ข้างในโอ้ไม่มีคนเล้ย
โอ ดีใจไหมคะ
หอม แล้วข้างในแอร์เย็นเชียบ ก็มีส่วนของแอร์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้แบบความเย็นๆนะ
นั่งนั่นดิ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนแล้วกันเนาะ
เลือกมุมเลือกมุม
เรามาดูเมนูกันค่ะ
ดูค่ะ
มีนะคะ นี่ตามนี้เลยนะ สเต็กนะคะ breakfast set นะราคาประมาณนี้นะคะพาสต้าน่ากินมาก ปึ๊บ อ่ะถ่ายให้ดูนี่เลย
อืม
อุ้ยข้ามมาเค้กเลยได้ไหม <laughs> ข้ามของคาวมาของหวานเลยได้ไหม ค่ะหน้าตาดีมากเลยนะ ถ้าทางจะจานใหญ่นะเนี่ย
มา
นี่ก็คือเครื่องดื่มนะคะ signature drink คืออะไรเอ่ย Volcano Coconut Cha Cloudy Sunset นะเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะคะ มีไหมคะ
อื ม
โอเค นี่ก็จะเป็น มาใหม่เนอะนี่เป็นข้าวนะคะ ปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราดูว่าเราสั่งอะไร โอเค เมื่อสักครู่เราออกไป ถ่ายรูปกันมานะคะ อาหารมาพอดีค่ะ กะเพราเนื้อ โอ้กะเพราเนื้อนะคะ
ดูดีมาก
วันนี้เพนเน่ซอส
ไม่ใช่
ดูดีมาก
จริง
กาแฟก็ดูดีมาก
อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ของน้องการใช่ไหม
Black Orange ใช่
Black Orange แล้วก็อันนี้ของพี่มั้ง อู่หลงลิ้นจี่ใช่ไหม ใช่ นะคะพี่ว่าเป็นไง ชิวๆเนาะนั่งชิวๆนั่งอากาศดี
บรรยากาศดี ชิลๆแล้วเรามาเหมือนฝนจะตกด้วย
ครึมๆชิวๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองรออาหารอีกอย่างหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวเราลองชิม
รีวิว
อันนี้คือกะเพราเนื้อใช่ไหมคะ
เอาเนื้อ
ดูดีมากเลยอ่ะ
ครับ ไง
อืม อร่อย
เดอร์ตี้พีเอมาแล้ว
อ่ะขอถ่ายรูปก่อน
เดอร์ตี้จ้า
ครับ
อร่อยเลยน้องกาม
อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยเหรอคะ
อืม
เดอร์ตี้
โอ้โห อีกอย่างมาแล้วน้องการ
ขอสเต็กปลา ไม่ใช่
Chicken fry
chicken ไข่เป็นไข่ดองดิ
เออ นี่ออกหน่อย อ้าวน้องการลองหน่อยไหม รีวิวหน่อยไหม
เนี่ย เย็นเย็น
อะไรนะ Dirty
เดือดที่
อ่ะพี่บอส
มันเป็นช็อกโกแลตมันเป็นเหมือนโกโก้หรือกาแฟข้างบนนะ
พี่บอสจะคนไหมหรือไม่ต้องคน
ลองแบบนี้ก่อนเนี่ย
เข้มไหม
รสชาติกาแฟเข้มเลย
เข้มเลยใช่
เลย
ถ้าเราจะคนเลยทำไงก็ไม่มีอะไรมาให้เราคนเลย เขย่าเอาเลย
นี่ไงช้อนนี่ไงหรือเอาอันนี้อ่ะ
จริงเหรอ
น้องขอที่คนหน่อยได้ไหมคะ
เราต้องคนใช่ไหม
ต้องคนไหม
ถึงแม้ไม่ต้องคน
อ๋อ
ดื่มเลย
คนนี้จะคนดื่มไปเลย
ดื่มไปเลย
ตึกกึกกึกอ่ะลองดูดิ
ดื่มสามจังหวะ อืม
เป็นไง
อืม
มาแล้วยัง
อ่า แบบนี้ค่อยแบบ
<laughs> มาแล้วยัง เออ
มัน mix กันอยู่ข้างในมีนมมีผสมกับกาแฟ
อืม
นมผสมกับกาแฟโอเค
ว้า ว ตรงนี้ค่ะข้าวไก่ ข้าวผัดไก่อบนะคะ
อ่า
ดูหน้าตา
แล้วก็เป็นแบบไข่ดองใช่ไหม
ไข่ดองด้วยจ้ะ
ว้าวว้าวว้าวเลยอ้าวน้องการ
ลองกินสิคะคำแรก ข้าวน่าจะหอม คำแรกนะคะ อืม
ไก่อบเนอะไม่ใช่ไก่ทอดใช่ไหม
อืม
ไง
หอมค่ะ
อืม
อร่อย
เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่ <laughs> หอมอร่อย
ไก่กรอบกรอบนอกนุ่มใน
โอเค ผ่านนะคะนี่ค่ะ <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวเราลองอันนี้นะคะพี่บอสถ่ายให้หน่อยค่ะ อันนี้เป็นเพนเน่ผัดซอสนะคะไม่มีเนื้อสัตว์อะไรค่ะแต่แค่ซอสกับชีส หอม
ว่า
ลองกลาง ไม่ได้ มีเผ็ดๆนิดนึง
โอเคใช่ไหม
ตอนนี้นะคะกินหมดแล้วค่ะเป็นไงคะพี่บอสอิ่มไหมคะ
อิ่ม
นี่คือซากของเรานะคะไม่เหลือเลยนะคะ กะเพราอร่อยนะ อันนี้เหลือกระเทียมนะนิดหน่อยนะคะโอเค กาแฟอะไรก็หมดนะคะอ่ะเป็นไงคะ ให้
ชิวๆนะ
ชิวๆนั่งชิวๆใช่ไหม ให้คะแนนประมาณเท่าไหร่คะอาหารเครื่องดื่มเต็ม10พี่บอสให้เท่าไหร่
เอา8
ให้8แล้วกันหักไว้นิดหน่อยนิดหน่อยหน่อย
หักเลย
เอาไว้นิดหน่อยบรรยากาศร้านละคะ
ดีมาก
ร้านดีมากนะโอเค นี่มุมนี้สวยถ่ายรูปสวยมากนะเนี่ยไปยืนตรงนี้นะคะแล้วก็ทะลุออกมาเนี่ยสวยมากนะคะ ฟึบนะคะ ก็ใครใกล้แถวนี้ก็มานะอยู่แถวร่มเกล้านะคะก็กด GPS มาเนาะโอเคนะด้านนอกก็มีสวนนะคะเดินเล่นได้นะคะ
อืม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จะเจอกันครับ
บ๊ายบาย